สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมอรถกับแม่ตุ้ยกับพากันพามาตามแนวทางของอาจารย์อีทให้นะครับเอามาเบิ่งก่อนว่าอาจารย์อีทให้เข้าหรือไหนนะครับก็ลองมาเบิ่งกันก่อนนะครับ อาจารย์อีทก็ให้วิ่งรูดศูนย์กับเก้านะแม่ตุ้ย
ค่ะ
เลขกับเข้าเก้าเต็มๆเนาะนะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ที่จริงมันเข้าอยู่นะครับเพิ่นบ่ได้จับเก้าสามให้มันมีในสูตรอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
ว่ามันออกแล้วก็เลยบ่ลงให้นะครับ แต่ว่าวิ่งรูดเข้าเนาะ
ค่ะ
เอาแก้มือกันไปอาจารย์อีทว่านะครับเสียดายว่าซั่นมันเลขเก้าก็เลยบ่ลงให้แต่ว่าก็เข้าเลขรูดอยู่เนาะ
ค่ะ
เอาตามต่อครับมื้อนี้นะหมารวยครับแม่ตุ้ยจะตามให้เด้อนะครับสำหรับในทางอาจารย์อีทเพิ่นก็โทรมาหาล่ะหมารวยกำลังเริ่มถ่ายทำเริ่มสรรหาให้ตัวเลขให้เนาะการดีไซน์เนี่ยอาจารย์อีทพิมพ์มาแล้วพร้อมแล้วข้าวซั่นน่ะเอาเฮาแม่ตุ้ยเฮาโทรหาอาจารย์อีทนะครับ ว่าอาจารย์อีทเพิ่นในแนวทางไปนะครับมันเป็นปัญหาจนเพิ่นรับแล้วบ่ <laughs> อืม
ฮัลโหล
สวัสดีครับอาจารย์อีทครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า รอร่วมทีมอยู่อาจารย์ไม่ได้สายจังหน่อยผมจะมาจากโรงพยาบาลอืม
อะไรนะคะ
เพิ่งมาจากโรงพยาบาลครับก็เลยช้าหน่อย
อ๋อ
ครับผมพอดี
แล้วตอนนี้ตั้งกล้องหรือยัง
ตั้งแล้วครับ อัดแล้วครับ
ตั้งแล้ว
<laughs> เร็วมากครับไม่ต้องห่วงอาจารย์
เดี๋ยว
<laughs> อาจารย์อีทแม่แม่ตุ้ยบอกว่า
ไอ้คำนวณได้เรียบได้เรียบร้อยแล้ว
อร่อยมากบอกนะ
ฮะ
เออ แม่ตุ้ยบอกว่ามาวันเดียวหายหมดเกลี้ยงเลย ทั้งกล่องเลย
มะม่วง <chuckles>
อ๋อ อะอร่อยใช่ไหม
ค่ะ ลูกชายกินดีมาก เขาว่าอร่อยมากลูกชาย <chuckles>
ไม่ติดฟันไม่ติดเหงือกครับเขาบอก ไม่ติดทั้งเหงือกไม่ติดทั้งฟันเขาบอก <laughs>
ใช่ใช่
เอออร่อยจริงครับอาจารย์อีทเจ้านี้เนาะ
ค่ะลูกชายกินดีหมด
อืม
อร่อย
เลย วันนี้
แล้วแล้วก็ทำสะอาดด้วย
ครับผม อืม ไม่มีอัน
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวถ้าชอบเดี๋ยวส่งครับส่งส่งให้ไปเรื่อย
โอ้ยเกรงใจอาจารย์อย่าช้านะอาจารย์นะ
ๆอืม ไม่ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจแต่อย่าช้าใช่ไหม
<laughs> ครับผม
อ๋อ
มุกนะอาจารย์มุกมุก
ดีแล้วจะได้จะได้ไม่เหงาจะได้ขำ
ค่ะ
ครับผมมันต้องเล่นมุกหน่อยอาจารย์ถ้างั้นมันมันเครียดมันไม่อยากให้เครียดนะครับ อืม
ๆไม่อยากให้เครียดใช่ใช่
ครับ เพราะว่าทุกวันนี้
เดี๋ยวถ้าเครียดแล้วเดี๋ยวแก่เร็ว
ครับ เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีเงินก็ยิ่งหายากนะอาจารย์เนาะอย่างน้อยๆ
ใช่ค่ะใช่
อย่างน้อยได้ดูคลิปเราได้หัวเราะวันละนิดวันละหน่อยเอ้ยก็ดีใจนะอาจารย์เนาะ เอฟ ซี จะได้
ใช่ใช่ค่ะ
จะได้ไม่เครียดกันนะครับ อืม
ใช
ว่า
่
ล่าสุดนี่อาจารย์อีทให้วิ่งลูดนะครับศูนย์กับเก้านะอาจารย์เนาะ
ใช่เข้าที่เก้า
ครับ
แต่แต่ที่จริงอ่ะมันมีสามเก้าแต่คือตัดออกเพราะเห็นมันออกไปแล้ว
ครับผม
อ่าเห็นมันออกไปแล้วก็เลยตัดออก
อืมแต่ว่าในสูตรมีนะอาจารย์เนาะ
ในสูตรมีแต่แต่เห็นมันออกไปแล้วไง
ครับผม
ก็เลยก็เลยตัดออกไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอาใหม่นะอาจารย์เนาะ
วันศุกร์เอาใหม่
เอออาจารย์
วันศุกร์เอาใหม่
หลักร้อยเราพักก่อนใช่ไหมอาจารย์
หลักร้อยเราพักก่อน
ขอให้สูตรนิ่งก่อนนะ
อ๋อให้ให้มันเข้าก่อนแล้วถึงค่อยมาลงใหม่
ครับครับก็ปรับสูตรก่อนนะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ปรับสูตรก่อน
เพราะว่าไอ้สูตรเก่า
ถ้าเกิดมัน
สูตรเก่ามันเดินดีแต่มันมันหยุดชะงักไปเนาะอาจารย์เนาะแบบ
ใช่มันมันหยุดชะงักแล้วตอนนี้หา เหมือนเดิมแล้วตอนนี้มันก็ยากแล้วเราก็ต้องค่อยๆถ้ามันให้ไปมันไม่เข้ามันเสียความรู้สึกไงเอาเอาแบบเอาให้มันเข้าก่อนแล้วถึงค่อยมาลงใหม่
ครับผมช่วงนี้เอาวิ่งรูดไปก่อนนะอาจารย์วิ่งรูดก็เดินดีอยู่
วิ่งวิ่งลูดอ่ะส่วนมากถ้าถ้าคนมีงบเยอะเขาก็จะลูดก็ได้ตังค์เมื่อคืนนี้ถ้าลูดเก้าเขาก็ถูกอ่ะ
ครับผม
อืมอันนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
วิ่งลูดแปดกับเก้า
วิ่งรูดแปดเก้านะครับ
ค่ะแล้วก็จับคู่ แปดสี่
เก้า นะครับเดี๋ยวรอคนแก่ก่อนครับคนแก่เขียนไม่ทัน
แปด <laughs> โอ้ยแปดทีแล้วค่ะ
แปดสี่แล้วก็แปดหก
ค่ะ แปดสี่แปดหก
แปดเก้า เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์สี่ หกศูนย์ กันเบิ้ลนะ แปดแปดหกหกหนึ่งหนึ่ง
แปดแปดหกหก
อืมเบิ้ลเบิ้ลแสดงว่าตัวกันหมดนะอาจารย์เนาะเลขเบิ้ลเนาะ
กัน กันเบิ้ล กันเบิ้ล
ใช่ใช่คือเราเขียนว่ากันเบิ้ลแปดแปดหกหกหนึ่งหนึ่ง
เบิ้ล
ครับผม แต่ว่าชุดชุด
อ่าแล้วก็ ลองทวนให้ยิดดู
จะเขียน
ทวนครับ เดี๋ยวแม่ตุ้ยทวนให้ฟังครับ
วิ่งลูดแปดกับเก้าจับคู่แปดสี่แปดหกแปดเก้าเก้าสี่เก้าหก ศูนย์สี่หกศูนย์ กันเบิ้ลแปดแปดหกหกหนึ่งหนึ่งค่ะ
จ้า
ถูกต้องนะอาจารย์อีทครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ครับ อ่านะครับขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับที่แบ่งปันทั้งน้ำจิตน้ำใจทั้งตัวเลข
ค่ะ
ทั้งอันมะม่วงกวนแซ่บๆนะครับอืม
อ่า
จ้า
ถือ ถือว่าเป็นบุญปากอยู่ครับ
อืม
<laughs> มันแซ่บรีไหมอาจารย์อีทว่าติดเหงือกว่าติดฟันไหมครับ
ลูกชายว่าอร่อยมากเลยเขากินหมดวันเดียวเลย
อืม
โอ้โห
กองใหญ่ๆอ่ะ
แปลว่าอร่อยจริง
ค่ะ
กองเดียวอาจารย์วัดเดียวหมดอ่ะตั้งเยอะ แสดงว่าอร่อยมาก
ลูกชายเราก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
หลานตัวเล็กก็ชอบ
อืม
เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่อีกทีนึง
ครับ หมอรวยก็เกรงใจเกรงใจอาจารย์อย่าอย่าช้านะครับผม
แต่เร็วๆก็ได้ใช่ไหม
<chuckles> อย่าอย่าช้านะอย่า เกรงใจอย่าช้านะหมอรวยว่า
เกรงใจนะอาจารย์นะ
อ่า
<chuckles>
ตามมุกไม่ทันแล้วอาจารย์เย็น เออ
อาจารย์นี่ตามมุกไม่ทันแล้ว
เอ๊ะอะไร เกรงใจทำไมบอกว่าไว
แต่มันสะอาดจริงๆนะ
ใช่ครับ ไม่ไม่มี
อ่าแล้วก็ทำก็ทำชิ้นหนึ่งแบบแผ่นคำหนึ่งคำหนึ่งพอดีอ่ะ
ครับ ถ้าถ้าบ้านผมไม่มีแหงเลยอาจารย์เขาเรียก
แปลว่าอะไรไม่มีแง
เขาเรียกอะไรไม่ตื่นภาษาไทย ไม่มีเหมือนติดฝุ่นติด
ไม่มีไม่ไม่มีติดฝุ่นมีเศษ
เหมือนไม่มีเศษฝุ่นเศษทรายเศษอะไรนะครับ
เศษอะไรเศษแบบว่าเป็นอะไรไหม
ไม่สะอาดนะครับ
เป็น
อ๋อ
ไม่สะอาด
ถ้าถ้าถ้าภาษาอีสาน
คือลักษณะว่า คือไม่ก็คือของเขามีแต่มะม่วงกวนโดยเฉพาะไง
ค่ะ
ครับ รสชาติก็ไม่แต่งนะครับ มันรสชาติมะม่วงจริงๆเลยครับ
อืมใช่
เอ๊ะเรา เราจะได้ค่าโฆษณาเขาไหมอาจารย์
ไม่ไม่เป็นไรมั้งเราคุยกันเฉย
เปล่าไปว่าเขาจะจ่ายเราไหมในค่าโฆษณาเนี่ย
อืม
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับอาจารย์เด้อครับผม สำหรับในทางอาจารย์ไหมานะครับแล้วก็บักม่วงงอนแซ่บๆนะครับเอาเดี๋ยวมันแซ่บอีหลีเดี๋ยวหมอรวยเดี๋ยวโฆษณาให้เนาะ
ๆจ้า
เดี๋ยวหมอรวยไปอันสั่งออเดอร์เขากันเป็นเป็นลูกค้าเขากัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณอาจารย์อีหลายๆเด้อนะครับที่ทนฟังหมอรวยเล่นมุกให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะอาจารย์อีเพิ่นก็เริ่มชินแล้วล่ะเริ่มชินมุกเข้าละ
มาขึ้นมา <chuckles>
<laughs> นะครับอืมเพิ่นว่า เพิ่นแตะเก่าเฮ็ดงานนะครับ อยู่แต่น้ำห่างเพิ่นว่าบ่ทันมุกหมู่ซั่นว่าบ่ค่อยได้เจอโลกภายนอกปานใดเพิ่นว่า อยู่แต่ในห้างเพิ่นว่านะครับอืม บ่ทันมุกหมอหมอรวยว่ามุกฟังมันงง เอาฟังไปฟังมาก็เริ่มเก่งแล้วล่ะครับจังน้อยเนี่ยเริ่มทันมุกเขาแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะเพิ่นก็เว้าเก่งแล้วเนาะ
ครับผมเอาวิ่ง แปดกับเก้านะครับในวันนี้เนาะ
ค่ะ
ในวันที่สิบตุลาหกแปดเด้อนะครับจับแปดสี่แปดหกแปดเก้านะครับสี่เก้าเก้าหกศูนย์สี่แล้วก็หกศูนย์ส่วนกันเบิ้ลเนาะคือเป็นแปดแปดหกหกหนึ่งหนึ่งเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มานะทางอาจารย์อีเด้อนะครับขอบคุณอาจารย์อีได้หลายเด้อนะครับจำจิตจำใจเติ้ง
หมกม่วงดอกหมกม่วงกวน
ของมวงกวนนะ ของมวงกวนหลักกับเอ่อแนวทางนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ที่ชมมันเลขวิ่งรูดเลขจับคู่อาจารย์อีหนึ่งวันนี้นะครับขอบคุณหลายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ